คุณจากผมไปเลือกทางใหม่ที่ดีทางเก่ามันมากมีแต่อุปสรรคขวากหนามรกก็แสนจะรกจนเธอท้ออกอยู่ทุกยามทางใหม่สวยงามโรยด้วยกลีบกุหลาบหอมคุณกล่าวอำลาบอกให้ผมรักษาสุขภาพคำนี้ก่อนเคยซึ้งซาบอาบกระไออ้อมมาบัดนี้ที่แท้เหลือเพียงแต่ระทมตรมตรอมหวังบ่มรักสุขงอมกลับมาหลอมละลายไป ระเหยเหิดระเหยความรักเอ่ยระเหยมิเห็น หรือความยากเข็ญเล่นซ่อนหาชะตาชะไหน ความรักกับการเงินมันเดินเคียงคู่ไหล สายเยื่อสายใย สายสวาทจึงคลาดคลา ความรักฝากจำมันตอกย้ำระกำทรวงความห่วงความแสนห่วงกลับมาร่วงโรยรา ชมงามบ้านไกลมาไร้เศษความเมตตา บุหลันลอยฟ้าลอยสูงเกินกว่าจะเอื้อมเด็ดดึง